ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับเพราะผมอาจารย์โอ๊คโหรฝั่งธนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราก็เปิดมาช่วยช่วงดาวนำโชคก่อนนะฮะอ่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างดีนะครับงวดที่แล้วนะผมก็โชคดีนะนะครับเอ่อได้ได้รับเขาเรียกว่าอะไรได้รับได้รับ ได้รับการตอบรับที่ดีครับเพราะว่าเลขมันเข้านะครับเลขผมเข้านะเอ่อก่อนนั้นเรามาดูผลงานเก่าก่อนนะครับเอ่อนี่นะครับว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนนะ นี่นะเข้าหมดเลยเห็นไหม นี่นะครับ เอ่อ หก หนึ่งเก้า นะครับ เอ้ยหนึ่งหกเก้าโทษทีจำผิดนะครับนะเข้านะนี่นะครับสามตัวนี้นะเห็นไหม นะครับเดี๋ยวอะไรนี่นะครับหกเก้านะหกเก้านะก็มีนี่ด้วยนะครับเห็นปะ จับคู่ดีๆก็เจอนะครับ นะฮะหกเก้านะหก นี่นะ นะครับ ทีนี้ งวดนี้ล่ะมีอะไรน่าดูนะครับ งวดนี้ ได้แก่อันนี้เลยนะครับเด่นสี่นะครับดาวพุธนะผมให้เด่นผมให้เด่นสี่นิดนึงนะนะครับเพราะว่าเอ่อดาวพุธดาวพุธน่าจะอยู่ อ่าพุธย้ายนะครับพุธย้ายนะ สี่นะครับสี่อะไร สี่หกสี่ห้าสี่แปดสี่สองสี่หนึ่ง อีกทีนะครับสี่อะไรสี่หกสี่ห้าสี่แปดสี่สองแล้วสี่หนึ่ง นะครับนะ นะครับตัวที่สองที่เด่นอะไรเด่นอะไรเด่นหกนะครับ หกอะไรเพราะหกกลุ่มลัคนาดวงเมืองอยู่นะหกอะไรหกสี่หกห้าหกแปดหกหนึ่งหกสอง นะครับหกสี่หกห้าหกแปดหกหนึ่งแล้วก็หกสอง นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งคือห้านะครับพฤหัสนะ นะครับพฤหัสคืออะไรเป็นตำแหน่งเกษตรนะผมเลยยึดไว้ตัวหนึ่ง ห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าหนึ่งห้าสอง นะครับ ห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าหนึ่งห้าสองนะ นะครับนะอันนี้นะ นะครับ ก็ให้ทุกคนดูไว้นะครับเนี่ยนะห้าหกห้าห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าหนึ่งห้าสองอย่าลืมนะอย่าลืมผมเน้นนิดนึงนะสองแปดกับถ้ามันจะดิ้นได้ก็สองหกหรือสองเก้านะครับดูดูไว้หน่อยนะ นะครับถ้ามันจะดิ้นได้นะสองแปดยังไม่มาเลยนะยังไม่เคยมานะ นะครับดูดูไว้หน่อยนะสองแปดนะครับ แล้วก็สองเก้าด้วยนะดูดูตามไปนิดนึง นะครับศูนย์มาแรงนะครับถ้าศูนย์จะถ้าศูนย์ก็ดูศูนย์แปดไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่รู้จะอยู่กับราหูจะย้าย จะแลกเรือกันแล้ว นะครับดูศูนย์แปดเลยก็ได้นะ นะครับ โอเค นะครับนี่คือที่ผมดูไว้นะครับทั้งสอง ทั้งสองแบบนะ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวแคปไว้นะ หนึ่ง สองสาม capture ครับ หนึ่งสองสาม capture อ่าเห็นไหม ฟึบอ่าโอเค ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดู ดวง ในวันนั้นกันสักนิดหนึ่งนะครับใน มิถุนาสองห้าหกห้านะเดี๋ยวผมตั้งเลื่อนไปหน่อยนึง นะครับ ดวงเมืองวันนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตามกระดานข้างหลังนะ กระดานข้างหลังนะนี่นะฮะ วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับผมนะผมขอปรับข้อมูลนิดนึง ให้มันไปอยู่ในตำแหน่ง ราศีเมษสักหน่อย เดี๋ยวนะครับ หกโมง ไม่ถึง สักครู่นะครับแป๊บนึงนะ ดาวทีมบรรยายแล้ว ถอนเวลามาหน่อย โอเคนะครับ ก็นะครับ ลัคนาของของของ ของกรุงเทพนะครับมันอยู่ในวันวันนั้นนะ ลัคนาของดวงของดวงเมืองกรุงเทพเนี่ยมัน กุมอยู่ในราศีเมษนะครับดังนั้น มีราหูมฤตยูนะครับแล้วก็ศุกร์ยังอยู่นะแต่มฤตยูใกล้ย้ายแล้วนะครับมัน องศามัน ตอนนี้มันจะโอ้โหมันแทบจะย้ายแล้วนะครับผมมันแทบจะย้ายแล้วนะ นะครับอย่างที่บอกนะครับตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ยังผันผวนอยู่นะครับราคาน้ำมันก็แพงขึ้น นะครับหลายๆอย่างนะเศรษฐกิจมันก็ มีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ ดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์ซึ่งหมายถึงปุตตะเนี่ยเขาบอกว่าบริวารของกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงในช่วงเวลานั้นเนี่ย น่าจะ เขาเรียกว่าน่าจะ น่าจะมีเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างค่อนข้างมีการ พูดคุยกันมากขึ้นนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีมีมีอะไรทางด้านการเมืองออกมาเรียกร้องหรือคุยอะไรกันหรือเปล่านะครับแต่เขาบอกว่าส่วนโดยส่วนใหญ่แล้ว เอ่อจะมีการเข้ามาประสานงานหรือมี อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็เอ่อตอนนี้บ้านเมืองเราก็กำลังได้ได้ในกรุงเทพนะในเขตกรุงเทพก็กำลังมีผู้ว่าคนใหม่นะครับก็ต้องรอดูนโยบายนะว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็โดยธรรมชาติของตัวกรุงเทพก็ยังเอ่อเข้าอยู่ในภพวินาศครับยัง ยังเงียบๆอยู่นะครับด้วยเศรษฐกิจด้วยด้วยอะไรด้วยยังเงียบๆอยู่นะแม้ว่าเขาจะเริ่มผ่อนปลนในเรื่องการเที่ยวเลยก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่ามันยังเงียบๆอยู่ นะครับในช่วงนี้นะยังเงียบอยู่นะครับเอ่อด้านกิจการรับเหมาก่อสร้างนะครับด้านกิจการที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อรับเหมา เอ่อ งานทางด้าน กิจการรับเหมา ต่างๆเนี่ยหรืองานทางด้านวิศวกรรมเนี่ยยังพอทำได้นะครับยังพอทำได้นะแต่ด้วยความที่ทักษะจรนะผมเข้าใจว่าดาวเสาร์น่าจะเป็นกาลกินีปีนี้ของของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของกิจการด้านรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันยังไปได้แต่มันจะแผ่วอำนาจทางการเงินลงนะ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้รับเหมาหรือทำกิจการเกี่ยวกับดาวพฤหัสเนี่ยต้องไอ้ดาวเสาร์เนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ รวมถึงกิจเออรวมถึงทหารนะผมแนะนำนะใครทำอาชีพทหารเรื่อง โยกย้ายแต่งตั้งอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันเริ่มหดตัวแล้วนะครับมันไม่มันไม่เหมือนปีที่แล้วนะที่อูฟูนะครับมันเริ่มหดตัวแล้วนะครับดังนั้นต้องระวังเรื่องนี้ให้ดี นะครับผม เอ่อต่อมา ตำแหน่งดาวการเงินนะครับการเงินเข้าหาตัวนะครับตอนนี้การเงินของ ของกรุงเทพเนี่ยใช้ได้แต่ว่าด้วยอิทธิพลของดาวราหูครับแล้วก็ดาวมฤตยูทำให้เศรษฐกิจโดยรวมก็จะไม่ได้ฟื้นมากนักนะครับเพียงแต่ว่ามันพอเป็นไปได้ใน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 เชิงของการเอาตัวรอดเท่านั้นเอง นะครับในเชิงการเอาตัวรอดนะ นะครับยังไม่ถึงขนาดแบบวูฟู่หรือว่าสามารถใช้ได้คล่องนะครับยังนะยัง นะครับ เอ่อต่อมาเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับความการทำความเข้าใจกัน เอ่อก็ยังอยู่ในตำแหน่ง การเงินอยู่แสดงว่าเอ่อตอนตอนนี้ คนในกรุงเทพเนี่ยนะครับหรือว่าในเมืองประเทศไทยเนี่ยต้องการเม็ดเงินนะครับต้องการเม็ดเงินเพื่อตั้งหลักตั้งตัวแล้วนะครับซึ่ง บอกได้เลยว่ามัน มันไม่ง่ายนะบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ดาวพุธที่เข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยมันไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับมันไม่ได้เข้มแข็งนะแล้วมาจากสหัสชาแปลว่ามวลชนหรือแปลว่ารอบๆนะครับ นะฮะกำลังจะต้องการที่จะเข้ามาแสวงหารายได้นะครับแสวงหาเงินนั่นเอง นะครับพูดง่ายๆคือจะดึงเงินออกจากออกจากกรุงเทพมหานครนะครับ นะฮะแต่ว่ามันยังมันยังไม่มีตำแหน่งเข้มแข็งนะ นะครับให้ระมัดระวังให้ดีเพราะเดี๋ยวพอมฤตยูย้ายเข้าไปเรือนการเงินทีนี้เราจะเริ่มเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเริ่มเริ่มมีการสูญเสียเงินมากขึ้นนะครับเพราะงั้นต้องระวังในเรื่องของการลงทุนที่ดี นะครับระวังเรื่องของการลงทุนที่ดีนะ นะครับดาวจันทร์นั้น ดาวจันทร์นั้นโคจรอยู่นะจังหวะนั้นโคจรอยู่เรือนกัมมะใครที่ดวงไม่ดีนะครับในวันนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าเรื่องธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องอสังหาที่ดินหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับรับเหมาหรืออะไรตำทำตำนองคำนองนี้ผมอยากจะให้ระวังให้มากนะ นะครับอย่าเพิ่งทุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะครับ นะฮะเพราะว่ามันมันจะมีดาวแห่งความไม่มั่นคงเกาะอยู่นะครับก็คือดาวจันทร์กับดาวเสาร์นะครับ นะฮะโบราณเขาบอกเสาร์กับจันทร์นี่ค่อนข้างอันตรายนะครับ นะฮะอันตรายนิดนึง นะครับให้ระวังให้ดี นะครับผมโอเค ต่อมา ทำถูกแล้วปุตตะบริวารบุตรนะครับ เข้าสู่ตำแหน่ง สหัชชะอย่างที่บอกนะครับเด็กๆเยาวชนนะครับก็จะมีสังคมใหม่ๆก็หมายถึงเปิดเทอมก็ได้ นะครับจะมีการค้นพบอะไรใหม่ๆจะมีสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับอาจจะมี community ใหม่ๆเกิดขึ้นแนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองโดยตรงก็ได้เพราะเป็นดาวอาทิตย์นะเพราะงั้นเด็กๆก็อาจจะมีการรวมตัวในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะแต่ผมโดยโดยสันนิษฐานแล้วโดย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 รวมแล้วน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในจุดนี้มากขึ้นครับผม นะครับต่อมาอริหนี้สินนะครับ อริหนี้สิน ดาวพุธตอนนี้เข้ากระดุมพระให้ระวัง เรื่องของกรณีการค้ำประกันนิดนึง นะครับมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยโอเคเลยในดวงเมืองนะในภาพรวมทั้งหมดแล้วการค้ำประกันทุกอย่างไม่ค่อยโอเคนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะค้ำประกันหรือ หรือเขาเรียกว่าจะ ค้ำประกันใครหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการค้ำประกันนิดนึง นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินนอกระบบอะไรเงี้ยไม่แนะนำนะครับบอกเลยว่าไม่แนะนำ นะฮะไม่แนะนำนะนะครับไม่แนะนำ นะครับนี่คือตำแหน่งของอรินะครับ ต่อมาคู่สัญญาหุ้นส่วนนะครับผม เอ่อกลุ่มลัคนานะครับก็ก็หุ้นส่วนเอาใจใส่ดีมีคนเอ่อเข้าหาเยอะนะครับเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังความโลเล นะครับความไม่มั่นใจความไม่แน่นอนนะครับให้ดี นะครับอย่าประมาทแล้วกันนะครับในเรื่องของ ในเรื่องของ เอ่ออย่าประมาทในเรื่องของ อย่าประมาทในเรื่องของความไว้ใจความ เอ่อไว้เนื้อเชื่อใจนะครับคิดว่าเขาคงไม่มีปัญหาอะไรแต่เขาอาจจะมีปัญหาอยู่ก็ได้ นะครับหรือถ้าเป็นความรักนะครับให้ระวังเรื่องของมือที่สามเรื่องของความรักซ้อนเรื่องของเขามีคู่แล้วโดยที่ไม่ได้บอกเราให้ดี นะครับนะปัญหานี้จะหมดไปเมื่อเราถ้าเราถ้าเราเช็คนะครับมันจะหมดไปนะมันจะหมดไปนะครับมันจะหมดไป นะครับเช็คให้ละเอียดก่อนนะครับในทุกในทุกๆเรื่องนะความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องต้องเช็คให้ละเอียดนิดนึง นะครับ โอเคต่อมา มรณะสุขภาพ ถ้าพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วเข้าวินาศนะครับทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือจะเป็นโรคใหม่ที่ฝีดาษลิงนะครับมันเข้ามาก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะหมดไปครับช่วงนี้กำลังกำลังจะหมดไปแล้วนะใกล้จะมอดดับไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเอ่อแต่ แต่ต้องระวังมันทิ้งทวนนิดนึงนะครับ ประมาณสักสี่สิบวันข้างหน้านี้หรือสามสิบวันเนี่ยดาวที่เป็นมรณะเนี่ยจะย้ายไปทับลัคนาดวงเมืองนะ ตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกรอบนึงนะครับ นะ นะครับมันหมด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 ไปแล้วก็จริงมันก็อยู่ย้ายออกแล้วก็จริงเนี่ยมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ นอกจากมรณะเนี่ยนอกจากจะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วแปลว่าการสูญเสียก็ได้เพราะฉะนั้นการสูญเสียที่เป็นดาวอังคารเนี่ยระวังอุบัติเหตุใหญ่นะ ผมบอกก่อนนะครับระวังอุบัติเหตุใหญ่นะครับหรือเอ่อปัญหาใหญ่เกิดขึ้นอัคคีภัย นะครับในกรุงเทพมหานครหรือในเขตที่เป็นอัคคีภัยใหญ่ๆต้องระวังให้มาก นะครับอังคารราหูมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ นะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะ นะครับกลัวเดี๋ยวจะมีไฟไหม้ หรือมีอัคคีภัยหรือมีเหตุอะไร ให้มีปัญหาในแถวๆที่อยู่อาศัยของท่านได้ นะครับอันนี้ต้องระวังให้ดี นะครับผม ต่อมาสุภะนะครับความเจริญงอกงามนะครับสุภะความเจริญเนี่ยอยู่ใน ตำแหน่ง วินาศนะครับให้ระมัดระวัง เจ้านายหรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่านะครับจะนำพาความเดือดร้อนมาให้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้ก็เต็มไปด้วยการ เอ่อเขาเรียกว่าความไม่เข้าใจกันด้วยนะครับระหว่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กับเด็กนะ นะครับแต่ตอนนี้คืออยากจะให้หันหน้าเข้าหากันแล้วคุยกันดีๆนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหลายเรื่องนะครับ นะฮะ ต่อมานะครับกรรมะการงานอย่างที่บอกครับกรรมะ กรรมะก็คือยังทำได้อยู่นะครับแต่ในวันนั้นนะวันที่หวยออกนะจะมีดาวเสาร์ไอ้ดาวจันทร์มาโคจรทับดาวเสาร์นะครับให้ระมัดระวังเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่า ความสูญเสียนะครับไม่ได้เงินนะครับเบิกเงินไม่ได้หรือว่าต้องสำรองจ่ายเงินไปอย่างที่เรียกว่าเพราะมันบางบางบริษัทเขาจ่ายเงินวันที่สิบห้านะนะครับโดยเฉพาะธุรกิจรับเหมาอะครับสองวีรับทีนึงอะ เอ่อพวกคุณต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องนี้นะอันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับอันนี้ต้องระวังจริงๆนะนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายเงินหรือการหมุนเงินการเงินการทองนะครับสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมานะครับระวังนิดนึงนะ นะฮะอันนี้อันตรายนะครับ โชคลาภนะครับโชคลาภก็ เอ่อ โชคลาภในส่วนของดาวราหูนะครับกลุ่มลัคนานะครับ ในธุรกิจในส่วนของธุรกิจหรือว่าอย่างที่บอกจำได้ไหมครับผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่า พอมัน ลัคนาหูมันย้ายเข้าเนี่ยนะครับพอปัจจัยทุกอย่างมันพร้อมหลายๆอย่างเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอะไรเทาๆเนี่ยมันกลับคืนมานะครับอย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ สปา ของท่านชายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับร้านเหล้าเลยจะเปิดได้มากขึ้น นะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ หวยหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะราหูเป็นเจ้าแห่งกิจการเหล่านี้นะครับเงินทองผับอะไรจะเริ่มหันกลับมาเปิดใหม่ได้มากขึ้นนะฮะ นะครับซึ่งก็ต้องก็ต้องแลกกับการที่เราต้องตรวจขันเข้มงวดกับคนที่เข้ามาใช้บริการนะครับไม่อย่างนั้นก็อาจจะติดกันไปด้วย นะฮะยังโรคยังไม่หมดไปนะครับอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจไปอย่าเพิ่งลำพองไปนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหา นะครับวินาศนะครับวินาศคือความเสียหายวินาศเป็นวินาศก็คือความเสียหายบางอย่าง ยังไม่ถึงกับทำลายเจ้าชะตาโดยตรง นะครับ อาจจะมี เอ่อเขาเรียกว่ามันเป็นเจ้าเรือนเกษตรครับ พอความเสียหายที่เข้ามามันอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยอาจจะเป็น สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่รับไม่ได้นะครับในดวงเมืองช่วงนั้นนะฮะคือ มันอาจจะเกิดขึ้นก่อนปัญหาครับแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วปัญหาเรานั้นจะคลี่คลายออกไปเอง นะครับปัญหาเราจะคลี่คลายออกไปเองนะฮะเพราะนั้นผมเลยมองว่าดาวแต่ละดวงที่มีปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้นะครับผมก็เลยเอามาใส่ไว้ในในตำแหน่งนี้ นะครับอย่างที่ผมบอกนะพุธย้ายนะครับพุธย้ายมากระดุมพระมาจากสถานชาเข้ากระดุมพระนะครับแล้วก็มาจากอริเข้ากระดุมพระนะ มันย้ายนะครับมันอาจจะมีอิทธิพลนิดนึง นะครับพฤหัสจะอยู่วินาศนะครับอย่างที่บอกเป็นเจ้าเรือนเกษตร นะครับดาวจันทร์นะครับเข้ากับทำกับดาวเสาร์ นะครับแต่ผมไม่อยากใส่ดาวเสาร์ไปนะมันอยู่นานเหลือเกิน เลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ นะฮะและสหัชชะนะครับ แล้วก็ ราหูกุม ห้าเข้าเกษตรหกหกกุมลัคนานะครับพุธย้าย นะครับเนี่ยที่เอามาใส่เนี่ยคือมีเหตุผลหมดเลยนะนะครับเนี่ยเดี๋ยวแคปให้ดูอีกทีนะ อ่ามีเหตุผลรองรับหมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์นะ นะครับอย่างที่บอกนะครับที่เตือนนะครับใครที่แบบเอ่อกำลังจะ ศึกษาเอ้ยกำลังจะ ทำอะไรตามที่ผมบอกแล้วโดยเฉพาะเรื่องของเรื่องของการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย โดยเฉพาะธุรกิจรับเหมาเนี่ยใจเย็นๆนะครับดูสภาวะสภาพคล่องของท่านให้ดี นะครับทำอสังหาในช่วงนี้ระวังหน่อย นะครับเพราะว่าเอ่อมันมีปัญหาได้ นะครับมีปัญหาได้ นะฮะโอเคครับทีนี้เราจะติดต่อผม ถ้าอยากจะติดต่อท่านอาจารย์ต่ายนะครับก็นี่เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก ไอ ดี ไลน์ก็ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะ นะฮะส่วนถ้าเราจะติดต่อผมนะครับก็เป็นเบอร์นี้ครับ นี่นะโอ้โหศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ เจ ยู ดี โอ บี เค เจ นะนี่เจ้าของคน โอเคเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับพบกับช่วงฤกษ์ให้โชคนะครับแล้วก็สิบสองราศีนะครับราศีไหนเป๊ะราศีไหนปังนะครับแล้วก็เราจะได้ดูได้ว่าเอ่อมีเลขตัวอื่นที่น่าสนใจตามฤกษ์มากกว่านี้อีกไหม นะครับในวันนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะ นะครับ สองแง่อย่างนี้นะนะจริงๆอย่างนี้นะครับเพื่อรับชมที่เราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าอย่างไรวันนี้ผมต้องกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ